สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับช่องทับทิมสไตล์ ที่เราไปเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์กัน ไปติดตามรับชมกันได้เลย อุทยานประวัติศาสตร์
ใหญ่ เรียกว่า
ตอนนี้เรามาเยี่ยมชมอุทยานกัน
โบราณสถานเขาคลังนอก เป็นโบราณสถานในศิลปะทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยรอบโบราณสถานเขาคลังนอก มีเจดีย์บริวารประจำด้าน ด้านละสามชั้น แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับมณฑลจักรวาลหรือศูนย์กลาง
ตอนนี้เรามาถึงแหล่งขุดค้นทางโบราณคดี ตอนนี้ทับทิมก็มาด้วยนะคะ ไป ไปดูกันค่ะ ดูอะไร ดูอะไรนะลูก ดูอะไรนะ เหมือนใน TikTok เหรอคะ โอเค ไป เราไปดูกัน ว้าว ทับทิมบอกเหมือนใน TikTok ค่ะ นี่ไง มันคืออะไรอ่ะ หืม ช้างเหรอ บอกโห มีโครงกระดูกด้วย ไหนตรงไหนเป็นโครงกระดูกคะทับทิม ตรงนี้เหรอคะ ดูเพื่อนๆดู
คนโบราณ
โอ้ ตรงนี้เป็นโครงกระดูกของจริงใช่ไหม ตรงนู้นด้วยเหรอลูก อืม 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 ตอนนี้เราเดี๋ยวเราขึ้นรถไปกันต่อ ครับทีมโบกมือหน่อยน้องทีม
ที่สุดในประเทศไทย โดยรอบโบราณสถานเขาคลังนอก มีเจดีย์บริวารประจำด้าน ด้านละสามชั้น
ไอ้นั้นใครเนี่ย เออ แม่นางเนี่ย แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ด้วย นี่เป็นแขกผู้มีเกียรติสำหรับช่องเรานะ นี่ ถ่ายแล้วเนี่ย โอ้ยใครเนี่ย <laughs> มาเจอองค์หญิงนี่ นี่ตอนนี้มาเจอแขกกิติ ไกมัคคุเทศก์
ฝุ่นมากเลยตอนเนี้ยเนี่ยไอมาตั้งแต่ไอมาแบบ
นี่
เนี่ยแล้วตอนเนี้ยเขาเผาอ้อย ส่วนใหญ่อะจุดที่เป็นจุดกลางเมืองเขาก็จะเป็นวัดกลางเมืองอย่างตรงเนี้ยค่ะมันก็คืออยู่เกือบกึ่งกลางเมืองแล้วก็จะเรียกว่ากลุ่มโบราณสถานกลางเมือง
อืม
จริงๆที่เห็นมันจะมีสามหลังก็จะเป็นสองวัฒนธรรม
อืม
อันนั้นเนี่ยจะเป็นเขาคลังในที่เก่าที่สุดในนี้อะเขาคลังในเนี่ยก็จะมีอายุพันสี่ร้อยปี
อืม
ในช่วงวัฒนธรรมทวารวดีก็คือ จริงๆอันนี้ที่เห็นมันเป็นฐานค่ะ แล้วก็จะมีทางขึ้นด้านหน้าทางทิศตะวันออกด้านนู้นเป็นทางทิศตะวันออก แต่แต่คือแบบคือของด้านบนคือเป็นเจดีย์ สันนิษฐานว่าเพราะว่าตอนที่เจออะค่ะมันเป็นกองศิลาแลงเนี่ยกองใหญ่แบบนี้ค่ะแล้วก็มีมุขทางขึ้นด้านหน้าทางทิศตะวันออกแต่ข้างบนตอนที่เจออะมันเป็นพื้นอิฐเรียบๆเราก็เลยสันนิษฐานว่าด้วยความที่มันเป็นแผนผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะข้างบนเนี่ยมันก็น่าจะเป็นพวกวิหารหรือว่าอาจจะเป็นวิหารที่มีเจดีย์ปักหลักไว้ เพราะว่า เราก็เอาขึ้นมาผึ่งให้มันโดนอากาศ พอโดนอากาศแล้วมันก็จะแห้ง
นี่สวยงามมากเลย
มันก็จะเกิดการที่ตั้งได้ยากเราก็เลยมักจะเจอว่าเขาจะมาใช้เป็นฐานเพราะว่ามันไม่เสียหายเราเริ่มตรงนี้แล้วกัน กว้างมากเลยนะเนี่ย ซ้อนทับกันอยู่จริงๆแล้วใต้ปางสีเทพเนี่ยก็มีอาคารอาคารอิฐ ซึ่งก็น่าจะเป็นอาคารในสมัยทวาที่ถูกสร้างไว้แล้วแล้วอันเนี้ยก็มาใช้ทับแล้วถ้าดูด้านหน้าเนี่ยค่ะตรงด้านหน้าก็จะเป็นอาคารที่มีฐานมารูปตัวที
แล้วเราก็มาถึงที่เที่ยวแห่งที่สอง คือเขาค้อนั่นเอง มาถึงพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย ไปรับชมกันได้เลยนะ ในที่สุดเราก็มาแวะระหว่างทาง ชมวิว ครับทีมคะ ครับทีม เป็นไงคะ อากาศดีไหม อากาศดีค่ะเดี๋ยวเราเราเดินขึ้นไปตรงนี้กัน ชมวิวก่อนที่เราเข้าที่พัก เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้
ก็ขอขอ
เออ เขาค้อนะ ใช่ไหมคะ โอเค เอ๊ะน่ากลัวไหม ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักแล้ว ออกจากบ้านหกโมงเช้ามาถึงหกโมงเย็นเกือบทุ่มนึงแน่ นี่เป็นห้องพักบ้านพักของเราในวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อน นี่ มืดค่ำเลย บรรยากาศ เดี๋ยวเราพาไปชมที่พักกัน นี่ ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไป นี่วันนี้ทับทิมพาน้องชานมและไข่มุกมาเที่ยวด้วย ไป ทับทิมพาเพื่อนๆชมหน่อยค่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน แตนแตนแตนในโดมของเรา ว่ามีอะไรมั่งคะ เอาแล้วที่อยู่นี่ นี่ก็จะเป็น มีเตียงหนึ่งอัน แล้วก็มีเตียงเสริมให้ทับทิมนอนค่ะ มีแอร์ หืม
หนูจะนอนนี่
<laughs> ค่ะ นี่ก็มีกระจกอ่ะเดี๋ยวลองมาดูตรงนี้ประตูอะไร
ไปทักทายบ้านนู้น
เราก็จะเปิดออกมา เฮลโล นู่นเห็นไหมใครยืนอยู่ตรงนั้น ผู้ร่วมทริปของเราในวันนี้
ขอดูหน่อย
ทางนั้นมีอ่างอาบน้ำด้วยนะลูกของเราไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มีอยู่ในห้อง
จากโกชิอยู่ในห้อง
อันนี้
โอเค ยามค่ำคืน รอมาไข่รอมาไข่ไว้นะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะมีทางลงด้วย
อยากไปดูอ่ะ
ไปไปหาได้ค่ะ ไป เดี๋ยวขอไปดูห้องน้ำก่อน
ฝากไปด้วย หนูดูแล้ว
นี่ส่วนตรงนี้ไฮไลท์เห็นไหมเขามีนั่งจุด แต่เรามาเฉยๆพรุ่งนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราดื่มด่ำนี่มีนั่งจิบชา ชมวิวผ่านกระโจมเข้าไป พรุ่งนี้เช้าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน นี่แล้วก็มีทีวีให้ด้วย นี่เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องทำกาแฟเหรอ อืม โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
พ่อป๋าจะเปิดไอ้นี่ไหมเปิดนะ
ค่ะป้าป่าพาไปดูห้องน้ำก่อน
มันเอาไว้ใส่
เขามีห้องน้ำอยู่นี่อ่ามีอ่างด้วยลูก
ใช่อาบน้ำให้คน
อ่างแบบนั่งแช่น้ำชมวิว เดี๋ยวพรุ่งนี้ทับทิมจะ
อาบน้ำ
ใช่ค่ะ
คืนนี้ด้วยสิ
ได้เลย นี่แล้วก็มีฝักบัว
ป้าป๋าไปดู
มีที่อึด้วย โอเค ตรงนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเพื่อนๆ มีอ่างอยู่ข้างนอกด้วย บรรยากาศ กระโจม เสียดายเรามามืดแล้วเลยไม่เห็นบรรยากาศยามเย็นเลย พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาชมวิวสวยๆกัน และพลาดไม่ได้ได้เวลาของหมูกระทะกันแล้ว
นี่ค่ะ
ใส่ซองเล็ก
ไม่เราเราก็เอาหมูปิ้งมาอุ่นมาอุ่น
ฮัลโหล Morning เช้าวันนี้ตอนประมาณตีห้าเราก็ออกมานั่ง รับลมหนาว หน้าที่พัก หนาวมากๆเลย คนอื่นยังไม่ตื่นก็มานั่งเล่นกัน ต่อยมีถังขยะด้วย โอเค สวัสดีเช้าวันใหม่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเดี๋ยวพาเดินชมวิว รอบๆกัน เช้านี้ที่เขาค้อ ต้นไม้ก็สวยนะเนี่ย มันไม่หนาวขนาดนั้นแต่ก็อากาศเย็นอยู่ นี่วันนี้เราพักที่ เอส ดี เมื่อวานเรามามืดเราก็เลยมาถ่ายตอนเช้ากัน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นอย่างสวยงาม ส่วนสาวน้อยทับทิมนอน อากาศดีไหมคะลูก นอนดู iPad นอกสถานที่หน้าบ้านค่ะ มีกาแฟร้อนๆกับขนมที่พี่เขาให้มาด้วย ฮ่า แฮปปี้ ว้า ตอนนี้เช้าวันแรกที่เรามาเที่ยว เดี๋ยวเราจะกลับ จากที่พักที่นี้แล้วเดี๋ยวไปอีกที่นึงนะคะ
ไปนอนบ้าน
บ้านนานุกใช่ไหม
ไม่เอามาแล้ว
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะนอนที่นี่
ก็
ลืมใช่ไหม
ได้ยิน ว่าป๋าจะคุยกับเพื่อน
เย็นสบาย ใช่ใช่ไหมเมื่อคืนได้เจอเพื่อนมาเซอร์ไพรส์ นะคะ เลยนอนดึกแล้ววันนี้เราก็ตื่นเช้ามาก็อากาศดีมากๆเลย
ต้นไม้
แล้วก็พาต้นไม้มาด้วย
ต้นพริก
คือต้นพริกที่ต้องส่งคุณครู ได้มาเที่ยวเขาค้อด้วยสูดอากาศดีๆ
โต โตขึ้นเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่ เดี๋ยวต้องเอาไปส่งคุณครูใช่ไหมคะ
ทำไมรู้สึกโตขึ้นเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่เลยค่ะ
แล้วมันเล็กกว่านี้อีก
อืม ใช่ใช่ป่ะ นี่ก็นะเป็นวิวตอนเช้าวันนี้ โอเค เอ๊ ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วคะ
ถึงที่แล้ว
ร้านคาเฟ่อาราบิก้านะเขาค้อ
แล้ว
ได้ตามทับทิมกันไปค่ะ เดี๋ยวเราตามทับทิมกันไปเลยที่ร้านต้นกาแฟเขาค้อ ไป
มีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทับทิมจะร้องเพลงอวยพรปีใหม่ที่นี่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ <laughs>
ก็คิดว่าคนบางคนเขาไม่เชื่อว่าหนู
ใช่ นี่เห็นไหมสวยไหมลูก
อาจจะมีบางท่อนที่หนู
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาที่คาเฟ่แล้วครับพิมเป็นไงบ้างคะ ชอบใช่ไหม <laughs> นี่บรรยากาศ
เวลาดีเนี่ยสิบครึ่งอยู่ตรงนี้พอดี
สวยงาม
มันเยอะมาก
ตอนนี้เราพามาดูจบจุดชมวิวค่ะ ไปทับทีมตามนะ
ใช่แล้ว
ตามทับทีมไปค่ะ ว้าว สวยจังเลย มามามาถ่ายรูปให้ทับทิมหน่อย ทีม โบกมือนางงามๆหน่อยค่ะ นี่เพื่อนๆเราอยู่ตรงนู้น อืม <laughs> เอ๊ นี่ทับทิมกำลังเล่นชิงช้าค่ะ สนุกไหมคะ มามาเล่นไหม เอ๊ ตอนนี้เรามาถึงที่ต้องมาแล้ววัดผาซ่อนแก้วสวยงามมาก คนเยอะเลยวันนี้ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วใกล้ๆเลย สวยมาก
สร้างโบสถ์เป็นจาก ตรงนี้ทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณบารมีเจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ
ๆมาทำบุญกัน
สุโขมทนาคุณชริตาแก้วจิตและครอบครัวทำบุญที่ดินถวายวัดหนึ่งไร่หนึ่งงาน พระสอนมีสง่าทำบุญที่ดินสอง หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ แสนทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
ตอนนี้เราพามาชมใกล้ๆเลย งามมาก
ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา หนึ่งร้อยบาทโมทนาคุณแตงอ่อน ลุงสมานนะ พร้อมด้วยครอบครัวทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตาราง
อากาศดีมากๆเลย สวยงามมากๆเลย
ตอนเช้าหมอกเต็มเลย
หรอมันจะเป็นขาวไปหมดเลยเนาะ
คือถ้ามีหมอกนะ
เอเย็นนี้เรามาที่ไหนครับทีม หน้าบึ้งตึงค่ะ เรามาที่ถนนคนเดินหล่มสัก หาอะไรกินตอนเย็นกัน ไปเราตามกันเลยค่ะ คนไม่ได้เยอะมากมาย นี่ร้านแรก ขนมข้าวเกรียบอ่อน เย้ ยี่สิบบาทเท่านั้น ขนมกล้วยมะขาม
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ